สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมชาว StarClub นะคะ วันนี้พบกับแก้มกตส แต่ว่าอย่าสงสัยนะคะว่าทำไมวินวตสไม่ได้มา <laughs> เสียใจมากจริงๆ ก็เพราะว่าวินไม่ได้ไปต่อนั่นเอง แก้มต้องขอแสดงความเสียใจกับวินวตสด้วยจริง ๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับ The Star เพราะฉะนั้น ดาวอย่างแก้มเหมาะสุดๆนะคะ ค่ะก็มาดูบรรยากาศของการถ่ายเบื้องหลังรายการฮัลโหลวันหยุดที่น้องๆ The Star 7และรุ่นพี่เลิศๆอย่างแก้มและ
มาดูเบื้องหลังกันครับ
อย่าสิคะ นี่คือครั้งแรกของแก้มที่แก้มได้เป็นพิธีกรภาคสนามอย่างเต็มตัวแต่ก็โดนมารผจญทุกคนอย่าตกใจและอย่าแคร์กับสิ่งที่ได้พบเห็นนะคะ วันนี้รับรองว่าทุกคนจะได้พบกับความสนุกสนานและความเฮฮาของน้องๆ The Star 7รวมถึงรุ่นพี่ที่เลิศมากจริงๆอย่างแก้มพี่รุธและพี่ดิวด้วยนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าจ้า ฮ่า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 
ลูกลากันเลยก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้น
สองท่านนี้ไม่ได้มาแค่สองท่านแค่นี้ เพราะว่าพกพาเพื่อนๆมาอีกครบทีมเลยใช่ไหม
ใช่ครับพกมาครับอ่ะออกมาเร็ว
ใช่แล้วค่ะ
เอามาแล้วไหนดูซิ
ออกมา
อ่ะ
ซ่อนไว้ตรงไหนอะซ่อนไว้ตรงไหนซ่อนไว้ตรงไหน
เยอะ
นี่ เดี๋ยวจะต้องออกไปเมาส์กันเอง มีเรื่องอะไรแบบเมาส์แบบหลุดๆแบบว่า
เมาส์เมาส์เมาส์มีคอมไหม
มากๆ
เมาส์
นี่ใช่ไหมครับ
น้องแอปเปิลโอ้โหแต่ละคนรุ่นนี้ฉายามุกแป๊กจริงๆ
สวัสดีครับแก้มครับทำไมไปยืนอยู่ตรงโน้นครับ
อยู่ใกล้ไฟค่ะ โอ้โห
สลับกันไหมครับ
ทุกคนเคารพมากสำหรับรุ่นพี่นะคะ Not the star
สวัสดีค่ะ
ไอดอลคนใหม่ของเมืองไทยนะครับ
Idol Idol
ไอดอล
Idol yeah you know รถมากจริง
yeah
แต่ว่าวันนี้ดูทุกคนมีความสุขนะคะ
ครับขอบคุณมากครับที่ได้เจอรุ่นป้ารุ่นปู่รุ่นลุงรุ่น
มีความสุขไหมคะ โอ้ยแรงอ่ะ ไม่ต้องพูดแล้วล่ะ จบเถอะ เพราะว่าไม่ใช่ป้าจริงๆนะคะ
ดูสิผมงอก
โอ้โห เด็กพวกนี้ไม่มีความ น้องเสียใจมากจริงๆ วันนี้น้องออกภาคสนามวันแรกแต่น้องต้องโดน เรื่องอะไรแบบนี้ เราไปดูกันดีกว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ไม่เหลือชีวิตต่อไปแน่นอน ขอบคุณมากจริงๆ
ไม่อยากจะพูดเลยว่าสาวๆในบ้านนี้ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลนดกวางซีวี เน่ามากๆ เพราะว่า <laughs> สี่สาวไม่ชอบอาบน้ำอะครับ
ก็นุ่นไม่เข้าใจว่าจะอาบน้ำตอนเช้าไปทำไมก็เรานอนเราไม่เห็นสกปรกเลยเราก็เปิดแอร์เหงื่อก็ไม่ออก เปลืองน้ำรักษาธรรมชาติหน่อย
อ๋อเหรอ ดูสิโอ้แล้วอีกสามสาวแล้วครับแอปเปิล
ยังไม่จบค่ะ แล้วพี่โน้ตนะคะ เขาจะมีหมอนของเขาค่ะ คือแบบเขาจะแบบพลิกสองด้านค่ะ ด้านที่อาบน้ำกับด้านที่ไม่อาบน้ำเวลานอน วันไหนอาบน้ำก็จะนอนก็จะใช้หมอนอีกด้านหนึ่งถ้าไม่อาบก็อีกด้านหนึ่งค่ะ
วันนี้โอ้โหขย่งทำไมคะ
ขย่งทำไม
ขย่งทำไมคะ
เดี๋ยวเราสูงไม่เท่า
แอปเปิลก็สูงอยู่แล้ว
<laughs> สูงไปแล้วลูก วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะแบบว่าได้มาถ่ายรายการด้วยกัน
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
กับพี่แก้มเดอะสตาร์เลิศมากจริง
ใช่แบบรู้สึกเป็นเกียรติประทับใจมากที่ต้องมาถ่ายรายการกับแก้มเดอะสตาร์
ที่ต้องเน้นคำว่าต้อง
ต้อง
ต้องมาถ่าย
มาถ่ายรายการกับแก้มเดอะสตาร์
เป็น รุ่นน้องที่เคารพรุ่นพี่มากจริงๆปรับ
รักมากรักมาก
มากครับพี่แก้ม
แอมรุ่นเดียวกันนะคะ สำหรับ Apple แล้วก็พี่รักมากจริงๆ
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว อ้าว
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยวก่อน รุ่นพี่เดอะสตาร์นี่ นี่มันรุ่นพี่เดอะสตาร์นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยก่อน รุ่นพี่เดอะสตาร์ถูกจับและนี่ใครอะนี่คือคนที่จับรุ่นพี่เดอะสตาร์มาใช่ไหม ทำไมไม่จับฉันแทน รุ่นพี่เดอะสตาร์เดือดร้อนรุ่นน้องต้องช่วยใช่ไหม
ใช่แล้ว มา
เรามีอุปกรณ์ในการที่จะต้องช่วยรุ่นพี่ของเราขอเชิญอุปกรณ์ อุปกรณ์อยู่ในนี้รุ่นพี่เดือดร้อน เราจะต้องช่วยเหลือรุ่นพี่โดยการ
เออ
รุ่นพี่ถูกจับมัดแบบนี้เนี่ย กุญแจ ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอนะกุญแจหล่น
เฮ้ย
กุญแจหล่นอยู่ในนี้8 ดอกเดี๋ยวดิวน่าสงสารมากดิวไม่ได้ดิวต้องนอนเดี๋ยวเพราะว่าโซ่มันรั้งคอดิวอยู่
พูดครับพูดครับไม่ต้องช่วยพี่พี่สบายดีพี่ชอบ
<laughs> เราจะเริ่มต้นที่ใครก่อนดีทีมนี้ออกมาเลยครับ ตูมตามก่อนนะครับ ตูมตามนะฮะ พร้อมแล้วเอาเลยครับเลือกกุญแจเลยครับ กุญแจอยู่นี่ แก้มบอกขอปลาไหลออกมาด้วย ไม่ออกนะครับ ทีมต่อไปจูเนียร์ รีบไขเร็ว ไม่ออกครับคนต่อไปซิลเว่ เซเว่โซ่โซ่เร็วๆอย่าไปมองอย่าไปมอง ระวังระวังตู้ปลาล้มนะคะลูก
สิ เร็วๆสิพี่เร็วๆ
เร็วรุ่นพี่กรีดร้องแล้วรุ่นน้องจะได้ช่วย
ไม่ได้เดี๋ยวไปหยิบเองแล้วนะ
เร็ว
ซีวีไม่กล้าพี่เอกพูด
ซีวีไม่กล้านะครับส่งเนสมานะครับ
เนทสู้สู้
ไม่ออก
แอมสู้สู้
เซเซ เฮ้ ไม่ออก เซเว่แล้วล่ะ อุ้ยตายแล้ว ว้ายค้างคาอยู่ในนี้อันนึงอ่ะ ตายแล้วหล่นไปอีกแล้วว่ะ อันไหนแล้ววะเนี่ยซีเว่ เซเว่ต้องเป็นคนหยิบนะครับเพราะมีดอกเดียวที่เป็นของจริงถ้าซีวีหยิบไม่ได้พี่ๆทั้งสองท่านจะไม่มีการปลดปล่อยพันธนาการตรงนี้ออกไป <laughs> ช่วยเพื่อนนิดนึงอ่ะ เซเว่โซ่โซ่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  เดี๋ยวจะโดน ใครจับเธอสองคนมาเธอจับตัวเธอมัดกันเองใช่ไหม มีคนจับเธอหรือเธอจับตัวเธอสองคนมัดเอง
มีคนจับเราสอง นั่นไงเสียงมันมาแล้วนะ
เสียงเข้ามาแล้วอะ
หายใจไม่ออก
คุณคือใครอะกลิ่นตัวคุ้นๆ อย่าโหด
ต้องบอกว่า ผู้แพ้จะต้องได้รับการลงโทษที่โหดร้าย สาสมและทรมาน
สงสารนดจังเลยอะ
แย่ยิ่งกว่าถูกประหารชีวิต นั่นก็คือ ให้พี่เอกก่อน แต่เดี๋ยวแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิง ต้องให้พี่รุธกอด อ๋อ อ้าว
บอกแล้วนะ
ไม่ได้เหรอ
ได้
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอานะครับพูดเล่นพูดเล่นนะครับพูดเล่น
เกรงใจน้อง
เช็ดน้ำลายให้ฮะ เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อตาแอมบ้าเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีแล้วใช่ไหม
ครับไม่มีแล้วฮะ เน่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 
ปล่อยพี่เดี๋ยวนี้ปล่อยพี่เดี๋ยวนี้ โอ้โห
ได้ข่าว
เดี๋ยวก่อน
มือโอบเข้าแทบทุกอย่างเลย
body กำลังโอบพอดีมือเลยอ่ะ
ครับ
คนนี้ถือว่าเป็นน้องชายเพราะตัวเท่าๆกันอ่ะมา
ผมจะบอกว่าน้องเขาโชคร้ายตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮะ
นี่ พี่กอดรุดเป็นคนแรกในชีวิตนะ
ไม่แต่ว่าก็ปีนั้นทั้งปีผมชงทั้งปีเลย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่หลังเวทีกับน้องๆ The Star 7นะคะ ดูนะคะสภาพแต่ละคนเลิศมากจริงๆเราหันไปดูฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะ ยังไงจ๊ะ เฮ้ยพี่ดิววันนี้งานของหนูไม่ใช่จริงๆ
StarClub เนี่ยพวก StarClub เนี่ยหน้าพี่มันลอยมาแล้วแก้ม
เหมาะกับน้อง โอ้ยไม่นะอย่าคิดอย่างนั้น
ทำไม
มันเปลี่ยนได้
มันเปลี่ยนได้เออ
จริงๆ เข้ามาด้วยกันดีกว่า
มา
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นอะไร ดูงง
พี่ เห็นหน้าพี่แล้วก็ตื่นเต้นใจสั่น
ไม่ใช่
อย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่คือวันนี้เราก็มาถ่ายเทปพิเศษกันใช่ไหมคะสำหรับฮัลโหลวันหยุดใช่ไหมคะ Hi Hi วันหยุด ดีมาก เห็นหมดไหมคะเห็นหมดนะคะ ไม่หมดหรอกค่ะ
คนเดียวขึ้นจอ
นะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามีแบบอะไรเซอร์ไพรส์แบบว่าให้ดูกันบ้างหรือเปล่า
ดูค่ะต้องคอยดูถ้าบอกมันก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์อ่ะ
เรารู้จริงๆเรายังไม่รู้ไม่ใช่
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์
สังเกตว่าจูเนียร์จะต้องทำทุกอย่างให้เด่นกว่าคนอื่นทุกอย่างจริงๆจูเนียร์ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะจูเนียร์ไม่ธรรมดา
ลงอ่างปลาไหลไปเนี่ย
ค่ะก็อยากจะถามทุกคนว่าตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปทำอะไรกันคะ
ตอนนี้เหรอคะขึ้นไปทำอะไร เราจะขึ้นไปอัดรายการกันค่ะ
อ๋อได้ครับไป อาจจะมีตัวประกันให้เราช่วย
ใช่ตัวประกันไม่น่าช่วยเหลือเลย
ใครอะ
โหแรงมากจริงๆ
อ้าวเป็นตัวประกันเหรอคะ อ้าว
เป็นตัวประกันน้องบอกไม่น่าช่วยเหลือ
อาจจะต้องมีการล้วงปลาไหลเกิดขึ้น
ล้วงปลาไหลเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยจากการซุกซนของจูเนียร์ที่ อ๋อซิวี ไม่ผิดค่ะไม่ผิดซิวีไม่ผิดไม่เป็นไร จูเนียร์ผิดนะคะ
Love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ให้รู้ไป love love you baby yeah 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 อยากบอกว่า love เลยละมัน love เลย ลุกแล้วก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้
เขามีกันเรียกว่าลม พันตัว
ยิ่งรักยิ่งรัก Look like love
สำหรับเพื่อนๆ StarClub นะคะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ รายการฮัลโหลวันหยุดเนี่ยมันออกอากาศไปแล้วนะคะ แต่ว่าประเด็นหลักสำคัญของเราก็คือจริง ๆ แล้วเรามา Exclusive มากๆจริง ๆ มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ ที่รายการอย่าง StarClub จะมาดูเบื้องลึกเบื้องหลัง ให้ทุกคนได้รู้กันเลยว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่หลังเวทีจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ค่ะ รายแรกของเรา ที่เห็นน้องจูเนียร์นั่งตรงนี้เนี่ยมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ากลัวปลาไหลครับทำความคุ้นเคยกับตู้
มีการทำความคุ้นเคยกับตู้ด้วยไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่อยากจะบอกน้องอย่างหนึ่งนะคะ เหมาะมากเพราะว่าความสูงไล่เลี่ยเลยสำหรับตู้อันนี้ค่ะ รักรัก
แต่จน
นะคะ ก็ทำความคุ้นเคยไปก่อนนะคะสำหรับคนอื่นๆก็นั่งทำความคุ้นเคยเช่นเดียวกัน อย่างพี่เนสเนี่ย
ตอนนี้จะเป็นปลาไหลแล้วครับพี่เนส
ทำไมคะ
เริ่มไม่ค่อยมีผมมีขนอะไรกัน
ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้วันนี้เจอรุ่นน้อง
ไม่ใช่รุ่นน้องแล้วผมว่า
รุ่นหลานดีกว่าไม่ผมว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นลูกพี่อ่ะเป็นรุ่นหลานแล้ว
ก็ได้นะครับไม่เป็นไรเรารู้สึกดีนะครับการที่เรามีอายุมากกว่า <laughs> หรือว่ามีประสบการณ์สูงกว่า
เหมือนแบบว่า
นะครับก็ ดีใจนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ได้ร่วมงานกัน
เป็นเดอะสตาร์ตอนนี้ได้แพร่ขยายพันธุ์ไปเยอะแล้ว
แพร่พันธุ์เลยเหรอ
แพร่พันธุ์ไปเลย
มันไม่ใช่แมลง
อ๋อ
ก็วันนี้ก็เต็มที่นะครับถึงแม้พวกเราจะ อายุมากกว่านะครับ แต่พวกเราก็แก่กว่านะครับต่าง <laughs> ไม่เหมือนกัน
เขาบอกว่าสังขารเนี่ยไม่เป็นปัญหาในการทำงาน
ครับ <laughs> ก็เต็มที่ครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ดูนะครับได้มีความสุขไปกับพวกเรานะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวอีกนิดนึงมีน้องๆเดอะสตาร์7แล้วเนี่ยผลงานของพี่เดอะสตาร์เก่าๆก็ยังมีอยู่นะจ๊ะตอนนี้มีอะไรพี่ตอนนี้
ก็ตอนนี้ปู่ก็เพิ่งมาอัลบั้มที่2นะครับอยู่ประมาณ3 ปีนะครับตอนนี้อัลบั้มที่2แล้วนะครับอัลบั้มโรแมนติกรุทนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนของแท้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ดิวมีซิงเกิลใหม่ใช่ไหม
ครับผมตอนนี้พอก็มีซิงเกิลใหม่แล้ว
เลย
ชื่อเพลงว่าลมใต้ปีกครับผมก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวไม่เหม็น
ครับ ครับผม เหม็นไหม
<laughs> อาบน้ำเมื่อเช้าแล้วก็ติดตามชมกันได้แล้วตอนนี้มี
อ่าฮะ
MV ใหม่อีกหนึ่งตัวคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักครับผมงานนี้เนี่ยไทยทำไทยใช้ใจเถลินครับ
เย่ เฮ้ยได้ยินว่าทำเองถ่ายเอง
ทำเองใช่ทำเองแต่ว่า
งบประมาณต่ำมาก
งบประมาณ
แต่ว่าคุณภาพสูงมาก
เราอย่าพูดถึงเรื่องงบประมาณดีกว่าโอเค
<laughs> โอเคโอเค
นะก็เป็น
ครับ
MV ที่ตั้งใจผลิตเองแล้วกัน
อือหือ
นะครับผม
ถือว่าเป็นการ
ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วย
ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสการทำงานในด้านใหม่ๆ
ครับผม
ในด้านการเป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้กำกับ
คือมันเป็นความฝันของเราเราอยากทำอยู่แล้วไงเราก็เลยแบบว่าลุยเลยผู้ใหญ่เปิดไฟเขียวเราก็ลุยเลย
ครับ ใช่วันนี้ในรายการนะเรารับรองว่าน่าจะได้ดูกันนะ
ใช่
ครับ MV ตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยกันนะครับแล้วก็ซิงเกิลใหม่ของพี่รุ่นด้วยนะครับก็คือ
ครับ ใช่ครับ
กันและกันนะครับผม
อืม
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศการถ่ายรายการฮัลโหลวันหยุดนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้นะคะแก้มรู้สึกดีใจมากจริง ๆ แล้วก็ เสียใจด้วยที่น้องๆทุกคนไม่ค่อยเคารพ แต่เข้าใจค่ะ ทุกคนบอกว่าแกล้งเพราะรักอันนี้โอเค และอยากให้ทุกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นแก้มยอมได้จริง ๆ และที่สำคัญที่สุดค่ะได้เป็นพิธีกรภาคสนามครั้งแรก ซึ่งขอโทษวินด้วยจริง ๆ ถ้าแก้มทำได้ดีกว่า หรือว่าแก้มจะทำได้เลิศกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้ววินแก้มขอแสดงความเสียใจด้วยจริง ๆ แก้มไม่ได้ตั้งใจเลยนะวินนะ ครั้งหน้าก็พัฒนาฝีมือหน่อยแล้วกันนะคะ แต่จุดประเด็นสำคัญที่สุดสำหรับวันนี้คือ เพลง Baby It's You คุณได้ฟังกันไปแล้วนะคะ จากรายการ ฮัลโหลวันหยุดนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะมีไว้ในโทรศัพท์มือถือไม่ยากเลย ยังไงหรอ ดอกจัน 1230028 รับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจแก้ม แล้วก็ The Star ทุกๆคน แล้วก็รายการ StarClub มาตลอดนะคะ ยังไงจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังต่อไป เพราะรายการเรามีคุณภาพและเลอค่ามากจริง ๆ และถ้าวันไหนนะคะ พิธีกรคนไหนไม่ว่าง แก้มได้จริง ๆ แต่ถ้าท่านผู้ชม Request เองเลยแล้วก็ที่ facebook.com/xchannel นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังและจะได้เจอสิ่งที่ แปลกของโลกอย่างแก้มนะคะ รับรองว่าจะมาเป็นพิธีกรที่ทุกคนได้สนุกสนานกันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครั้งหน้า อาจจะเจอแก้มได้อีก วันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ แล้วก็เจอกับวินกันต่อได้นะคะ ยังไงแก้มต้องขอบคุณทุกคนด้วยวันนี้ที่ติดตามชม StarClub นะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ทั้งสองทีมจะต้องออกมาเปิดแผ่นป้ายนะครับโดยทีมแรกนะฮะเปิด
ค่ะ
2 แผ่นป้ายก่อนนะฮะ ถ้าจับคู่เจอนะฮะ อีกฝ่ายหนึ่งที่จับคู่ไม่เจอจะต้องถูกทำโทษนะครับ ครับพร้อมแล้วนะฮะ เริ่มต้นกันที่ทีมของรุจครับ แผ่นป้ายไหนดีครับพวกเรา
เชิญค่ะ โอ้
เออ เราเปิดอันนู้นดีกว่าเอาอันไหน ฮะ
ฮัลโหลวันหยุดอะไรดี
เป็นดาว
ดาว star
Star
yeah อีกแผ่นป้ายหนึ่ง
นะคะ แน่ใจนะคะ
สีชมพู
แน่ใจแล้วนะคะ โอ้โห
เป็น
อันนี้นะคะ
ครับ
ห้ามเปลี่ยนแล้วนะคะ
เปิดครับเย
โอ้โห
้
แม่มันต้องอย่างนี้
เพราะฉะนั้นทีมนี้จะต้องถูกทำโทษเลยนะครับ
นี่ค่ะ
ไม่ได้เปิดแล้วครับโดน
มันถูกมันได้โลนเลย
แผ่นป้ายที่เปิดมาคือดาว
นะฮะ
งานเข้าพวกเธอแน่นอนเพราะว่าบทลงโทษคือ โดนกินวาซาบิครับ
โอ้โห พี่ดิว พี่ดิวตักหนักมาก
เฮ้ย
หนึ่ง ว้าว
กินอะ
ฉันว่าให้รีบกินเถอะเพราะว่า ให้รีบกินเถอะเพราะว่าบัตรสวยบีอาจจะแพ้ที่ปากของคนสุดท้าย
น้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลแล้ว
ใจเย็นซินวี่ใจเย็นรอกล้องก่อน
รอกล้องก่อนสิวิ สิวิพร้อม ปากที่สองปากที่สองว้าย ได้
น่ารักมาก ลุย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแล้วอย่ากินดีกว่า เล็กกว่าจุลินทรีย์ที่บ้านพี่อีก มันยังไม่ขึ้นจมูกอะสิ
ไงล่ะ ไงล่ะ
มัน นี่นะ มันต่างกับส้มตำบ้านเฮา
น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล
เนส ไม่ได้
หนึ่ง
เอาเข้าเลย
สองสาม
มันกินได้ไหม
รีบกลืน รีบกลืน
ตุ้มตา
น้ำเลยค่ะ น้ำเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้คู่แรกผ่านเรียบร้อยแล้วนะทีมแพ้ตาคุณบ้างคุณต้องเลือกให้ถูกคู่เร็วๆนะ
ครับ เอาสีอะไรดี
เอาให้ถูกนะจ๊ะ
สีแดงสีแดงเอาสีแดงก่อนเอาสีแดง ฮัลโหลวันหยุดสีชมพูชมพู
ฮัลโหลวันหยุดสีชมพูนี้เป็นอะไรครับ
ชมพู
อันไหน
โดนเลย
อ๋อแล้วก็
เฮ้ยโดนแล้ว
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
อ้า
และตอนนี้บทลงโทษของ
เต็ม โอเค
ใช่
ผู้ที่เปิดป้ายได้อีกหนึ่งคู่นะครับคือ สะใจมากๆอ่ะเนี้ยสะใจมากๆทำเต็มที่เลยนะน้องๆทุกคน
จัดเต็ม
1 2 3โดนไม้หนีบครับ เริ่มต้นนะครับดีทีละคนใช่ป่ะ
ทีละคน
ดีทีละคนเลยครับ
มันจะไม่อยู่แน่นอน ดูปากดูปาก
ในฐานะที่รุจเดอะสตาร์4เหมือนกับแก้มให้แก้มหนีบอีก2ไม้
อันเดียวพอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรทำไมมีแถมด้วย
แก้ม
เฮ้ยหนูไม่เคยทำร้ายพี่
หนีบ
น่ารักอ่ะ
ในฐานะที่ฉันเป็นพิธีกรกอดเธอคนแรกฉันหนีบด้วย
น่ารักอ่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นเดอะสตาร์5ผมหนีบด้วย ไม่เกี่ยวอ่ะ
หนีบทีละคนเลยหนีบไปเลย
โอ้โห
นั่น
น็อตนี่เสร็จแล้วน็อตมาโชว์ให้กล้องดูหน่อย
อ่ะโชว์กล้องโชว์กล้อง ขึ้นข้างหน้า
น็อตมาทางนี้น็อตมาทางนี้
เอ็นดูมาก
นี่เสร็จแล้วมาเดินแถวหน้ากวางยังไม่โดนเลยกวางยังไม่โดนเลยเร็วๆใครยังไม่หนีบ หนีบแล้วออกมายืนข้างหน้า
มาพี่
หนีบแล้วออกมายืนข้างหน้า
มาแล้ว
อย่าเพิ่งเอาออกนะอย่าเพิ่งเอาออก
อ้าวพี่รุ้เอาออกแล้ว
ไม่ได้ต้องมาโชว์หน้าก่อน
เออ
พี่หลุด และนี่คือผู้แพ้ของเราจะต้องโดนไม้หนีบที่หน้า นะฮะ
พอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หัวหน้าทีมเลย
หัวหน้าทีมหล่อมากๆเราจะเล่นเกมแบบนี้ในเกมที่3ต่อไปยังให้หนีบที่หน้าอย่างนี้ต่อโดยที่คุณจะต้องเลือกป้ายต่อไป
เออ
อะไร
แรงไปแล้ว
ผมขอพูดหน่อยนะครับ ว่าผมพูดไม่ค่อยได้อยากจะพูดจะขาดแล้วเนี่ย
เลือดไม่ไหลน้อยหน้าแล้วค่ะ
รุดบังรุดบัง โอเคต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เอะอ้าเลยค่ะ
มา
ทีมแพ้เลือกเลยครับ ใช่
อันไหนคะ
คิดดีๆป้ายไหนครับ
เลือกแล้วนะสีเหลืองนะคะ
อันนี้ป่ะ ไมโครโฟน
นะคะแน่ใจนะคะ
สีเหลืองครับ
แน่แล้วนะ
เดี๋ยวอันไหนกันแน่
ถูกแล้วนาย
เอาละครับบทลงโทษของเราเนี่ยฮะคือ โดดแป้ง ทุกคนวนไปเลย
ไม่
ทุกคนวนเลย
ให้โน้ตก่อนเลยคนแรก
เอาเลย
รถก่อนคนแรก
โอ้โห
กวางมาพี่เทให้
น้องโหดว่ะ
โน้ตโหดอยู่แล้วล่ะ
โน้ตโหดมากโน้ต
กวางเบาๆ เบาๆ
เรายื่นหน้าด้วยความเต็มใจดูเข้าปากเข้ามาสิ
1
รู้สึกดีนะ
2 3
โอ้
ในแต่ละคน
ทำไม
สองคนก็เต็มแล้วนะ
น้องแต่ละคน
อ่ะจูเนียร์
ทำไม
ทำไมน้องแต่ละคนโหดร้ายกันอย่างนี้
เอาเร็ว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 
<laughs>
อันนี้หนักหนากว่าเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แค่แป้งอะแปรงฟันด้วยเนาะ เราเล่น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 
โอ้แอม
นี่เป็นเทคนิคการปะแป้งสาวใช่ไหม
เออแอมแอมแอม
ดูเหรอนุ่มนวลมาก
จะปรับนอกเหนือจากหน้าก็ได้นะแอม ปลาเต่า <laughs> คอ อ่ะปรบมือให้ดิวด้วยนะครับ ถือว่าจบเกมแค่นี้ครับ